สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะทีมคายา เอฟซี ไปได้ 4-1 ในศึก AFC Champions League เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะทีมคายา เอฟซี ไปได้ 4-1 ในศึก AFC Champions League จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ระหว่างเกมการแข่งขันกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่าในแมตช์นี้พวกเราจะสู้ได้หรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ ได้โปรดเล่นบอลสั้นด้วยเถอะ พวกคุณทำได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เรียนรู้ประสบการณ์นะทุกคน จงฟื้นกลับมาโดยเร็ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลาก่อน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า เควิน อิงเกรโซ อยู่ บีจี ปทุมเหรอเนี่ย คอมเมนต์ท่านมาครับ นักเตะต่างชาติของ บีจี ปทุมสุดยอดมากเลยอะความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จงอย่ายอมแพ้นะ สโมสรฟุตบอลคายา มุมมองท่านต่อมาครับ บีจี ปทุมขึ้นนำ 4-0 แล้ว สู้ๆนะคายา ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า 4-0 แล้วธีรศิลป์แดงดายังคงยิงประตูได้คมกริบเช่นเดิม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ 4-1 แล้ว พวกเราทวงกลับมาได้ 1 ประตู มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แองเจเลสยิงประตูสุดสวย ตามมาเป็น 4-1 ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจบเกมกันบ้างนะครับ โดยท่านได้กล่าวว่า ไม่เป็นไรนะคายา พวกคุณทำอย่างดีที่สุดแล้ว ขอให้โชคดีในเกมถัดไปนะ มุมมองท่านต่อมาครับ สู้ต่อไปนะคายา เอฟซี จงใช้มันเป็นแรงผลักดันและก้าวต่อไป อย่างน้อยก็ยิงประตูประวัติศาสตร์ได้ แม้ว่าจะถูกสังหารก็ตาม ขอแสดงความยินดีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดด้วยนะสำหรับชัยชนะและความสามารถที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถือเป็นบทเรียนและสะสมประสบการณ์ จงทำมันต่อไปให้สำเร็จนะคายา เอฟซี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บีจี คือแชมป์ไทยลีก พวกเขามีการแข่งขันในลีกมากกว่า 30 นัด ขณะที่พวกคุณไม่มีเลย ถือว่าดีแล้ว สู้จนกระทั่งจบเกม สามารถทำประตูได้แม้ว่าจะมีแค่ 10 คนก็ตาม ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า ถือว่าโอเคแล้วนะ คายา คุณทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว ขอให้โชคดีในนัดถัดไปนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ คายา เอฟซี เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งหลัง มีการผ่านบอลและครองบอลที่สวยงาม หวังว่าพวกเขาจะเริ่มต้นเกมได้แบบนั้นบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยังคงภาคภูมิใจในตัวคุณนะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะไปโฟกัสในเกมถัดไป มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความนับถือในการพบกับทีมแชมป์ของประเทศไทย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า จงภาคภูมิใจ ประตูแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จงกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว พวกเราได้ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ที่นี่ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน คอมเมนต์ท่านมาครับ ตั้งหน้าตั้งตารอชมในเกมถัดไป สู้ๆคายา FC ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเรายังคงภาคภูมิใจกับสโมสรแห่งนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟื้นกลับมาให้ได้นะสโมสรฟุตบอลคายา ยังคงเหลืออีก 5 เกม พวกเราที่นี่จะคอยสนับสนุนฟุตบอลฟิลิปปินส์อยู่เสมอนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ยังคงภาคภูมิใจ ผมขอยกย่องพวกคุณทุกคน พวกคุณสู้ได้ดีเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ BG เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ พวกเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวจาก 30 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และได้เป็นแชมป์ไทยลีก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถือเป็นเกมที่ดี และพบกันใหม่ โชคดีนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงภาคภูมิใจในตัวคุณนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จงพยายามทำมันให้ดีที่สุด มุมมองท่านต่อมาครับ จงก้าวต่อไป จงทำมันต่อไป พวกเราจะยังคงเชื่อมั่นต่อไป ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ยินดีด้วยนะ ประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกคุณทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในคืนนี้ ขอให้โชคดีในเกมถัดไปนะ กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม อุนนาคายา ขยายความเพิ่มเติมนะครับ อุนนาคายา น่าจะเป็นฉายา หรือไม่ก็ชื่อเรียกของทีมคายานั่นเอง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับมาวินแองเจเลสและคายาด้วยสำหรับการทำประตูแรกให้กับสโมสรฟิลิปปินส์ในรายการ AFC Champions League พวกคุณได้สร้างประวัติศาสตร์แล้ว อุนนาคายา คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นเกมที่ดีเลยคายา FC พวกคุณทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว จงฟื้นกลับมาในเกมถัดไปนะ ขอให้โชคดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมาครับ บีจี ปทุม ได้แสดงให้เห็นถึงทักษะความสามารถของพวกเขา สโมสรฟุตบอลคายา ยังคงพยายามได้อย่างยอดเยี่ยม และประตูเดียวที่ได้เกิดจากทีมเวิร์ก จะคอยชมในเกมถัดไปนะ จงเข้มแข็งในเกมถัดไปนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เพิ่มผู้เล่นต่างชาติเข้ามาอีก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จงลุกขึ้นมาสโมสรฟุตบอลคายา ขอแสดงความยินดีกับทีม บีจี ปทุมด้วยนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงภาคภูมิใจกับทีมคายา พวกเขาสามารถทำประตูได้ แม้ว่าจะเหลือผู้เล่นแค่ 10 คน BG เป็นทีมที่แข็งแกร่ง ยินดีกับ BG ด้วยนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า น่าผิดหวัง แต่มันก็ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่แย่มากนัก BG เป็นทีมที่เกือบจะไม่แพ้ใครเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเหนือกว่าทุกทีมในไทยลีก มุมมองท่านต่อมาครับ ประตูแรกของสโมสรฟิลิปปินส์ในรายการ AFC Champions League และเป็นประตูแรกของสโมสรฟุตบอลคายา FC ในรายการ AFC Champions League แนวเล็บ มาวินแองเจเลสเป็นผู้ทำประตู คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมคิดว่าพวกเรามีโอกาสมากกว่าในเกมที่พบกับเวียดเทลเมื่อเทียบกับ BG ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับการประเดิมสนามนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มรายการ AFC Champions League คุณภาพจะกลับมาในเกมที่ 2 อย่างแน่นอน เมื่อทีมคายาเริ่มปรับตัวได้แล้ว สู้ๆนะคายา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถือว่าโอเคแล้วสำหรับทีมน้องใหม่ในรายการ AFC Champions League ฟื้นกลับมาในเกมถัดไปนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่มันแชมป์ไทยลีกเลยนะ และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ โดนสังหารหมู่แล้วตอนนี้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะทีมคายา FC ไปได้ 4-1 ในศึก AFC Champions League หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ